สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับคำถามและคำตอบดีๆ ที่จะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตของทุกท่านนะครับ และวันนี้ครับเรามาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญคนพิเศษกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคนเขาเรียกเป็นว่าที่คุณแม่นะฮะคงกำลังตั้งท้องแล้วล่ะนะครับ
อืม
บอกว่าดิฉันกำลังจะเป็นแม่คนค่ะคุณหมอ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ว่างๆ ก็เลยคิดว่าอยากจะตัดสินใจลองทำธุรกิจกิฟฟารีนดู แต่พอจะทำกิฟฟารีนก็เลยมองตัวเองและคิดว่าเราจะขยายงานเนี่ยในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับคุณแม่ๆทั้งหลายเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างและต้องเตรียมตัวยังไงเจาะลึกผลิตภัณฑ์กลุ่มไหน เพราะว่าเห็นสังเกตดูพฤติกรรมของคนที่กำลังจะเป็นแม่คนเดี๋ยวนี้เขามักจะ search Google เพื่อที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ใช้ดูแลตัวเอง แล้วก็ไว้ดูแลลูกด้วยครับคุณหมอ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณแม่คนใหม่ค่ะ หมอเองหมอก็คิดว่านะคะ ถ้าคุณจะขยายงานใน Giffarine ตอนนี้หมอก็อยากจะให้คุณเป็นคุณแม่ที่ขยายงานแบบคุณแม่ออนไลน์เพราะว่าคุณเองเนี่ยคุณอาจจะเดินทางไปไหนไม่ไหนไม่สะดวกตอนเย็นๆกับตอนเสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม
แล้วแฟนคุณก็คงเป็นห่วงด้วยหมอเองหมอก็เป็นห่วงคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าคุณเนี่ย
ครับ
เล่าแล้วล่ะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเล่าเช่นกันว่านักธุรกิจของ Giffarine หลายๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยการทำงานที่บ้านที่บ้านจริงๆเลยนะคะอาจารย์เอ็ดนะคะ
อืมใช่ครับ
แต่ว่าเขาจะสร้างกลุ่มเพื่อน สร้างเว็บเพจ สร้างเว็บไซต์ของตัวเอง
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีกลุ่มเพื่อนที่อาจจะเป็นเพื่อนใน Facebook Instagram หรือว่า ไลน์ กลุ่มก็ตามแต่นะคะ พวกนี้คือการขยายงานอยู่กับบ้าน แล้วก็เล่าเรื่องนะคะ คุณเองคุณก็หาข้อมูลของความเป็นคุณแม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของ Giffarine ซะทุกๆขั้นตอน
ครับ
แต่ในที่สุดเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่มีเพื่อนมากขึ้น เป็นกูรูด้านสุขภาพ
อ่า
สำหรับคนที่เตรียมตัวจะเป็นคุณแม่นะคะ
ครับ
เออแน่นอนที่สุดคุณแม่ทุกคนเนี่ยก็จะไปหาคุณหมอ
ครับ
แล้วก็ฝากท้อง การรับประทานอะไรใดๆเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คุณหมอระมัดระวัง คุณแม่ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยก็หมอเองหมอก็ไม่แนะนำถ้าลูกยังไม่ดิ้นนะคะนะคะหมายความว่าช่วงที่ลูกสร้างอวัยวะใน
อืม
สิบสอง อาทิตย์แรกเนี่ยเราไม่อยากให้เขาทานอะไรแปลกปลอมเลยแม้แต่ยาบำรุงเนี่ยตอนที่หมอยังเป็นสูติแพทย์อยู่หมอก็ไม่ให้นะคะเมื่อไหร่ลูกดิ้นแปลว่าเลย
ครับ
สิบสอง อาทิตย์ สิบสี่ สิบหก อาทิตย์แล้วเนี่ยหมายความว่าอวัยวะเขาเนี่ยถูกสร้างโดยสมบูรณ์แล้ว
อืม
นะคะเราถึงจะแนะนำให้ทานพวกแคลเซียม ทานพวกน้ำมันปลา นะคะ อันเนี้ย อันเนี้ยได้คุณแนะนำเขาได้ บางทีคุณหมอที่โรงพยาบาลก็จะให้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะเป็นกูรูด้านความงามได้ก็คือ
ครับ
ในเมื่อมันทานอะไรมากๆไม่ได้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพและผิวพรรณด้วยการออกกำลังกายในท่าที่เหมาะสม
อืมครับ
นะคะอันเนี้ยคุณเปิดได้เลยนะคะ เอ่อ อาจจะใช้การว่ายน้ำ
ครับ
ออกกำลังกายในน้ำ หรือว่าบริหารร่างกายในท่าที่ถูกต้องนะคะ
ครับ
ดูแลผิวพรรณ ทำยังไงท้องจึงไม่ลายนะคะ เพราะว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยกลัวท้องลายมากที่สุดเลยนะคะแล้วไอ้ท้องเนี่ยจะขยายตัวเร็วมากเลยไตรมาสที่สองค่ะ
อืม ครับ
เดือนที่ห้า เดือนที่หก เดือนที่เจ็ด เดือนที่แปด เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมป้องกันหน้าท้องลายซึ่งอาจจะไม่หมอพูดว่ามันลดโอกาสการเกิดได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ
ครับ
แต่ต้องยอมทาจนเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แล้วก็ห้ามลืมทาแม้แต่วันเดียวนะคะ เพราะว่าหน้าท้องเนี่ยจะขยายวันต่อวันปุ๊บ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  หน้าท้องก้นทรวงอกล้วนแต่จะลายได้ทั้งสิ้นนะคะการเตรียมตัวสำหรับตัวเอง
ครับ
การดูแลผิวพรรณ การดูแลสภาพจิตใจ ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณเนี่ยป้อนข้อมูล
อืม
แล้วก็สร้างเพื่อน แล้วคุณก็จะขยายงานออนไลน์ได้ มีคนที่เชื่อคุณนะคะ แล้วก็มีคนที่เดินตามคุณมา แล้วเขาก็คุณอาจจะแนะเรื่องการสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเราใช้งานออนไลน์นี่แหละเป็นตัว
อืม แนะนำแบบนี้ค่ะ
เป็นตัวขยายธุรกิจนะครับ แล้วก็ศึกษาผลิตภัณฑ์ก็อย่าเพิ่งไปแตะอาหารเสริมมากนัก หรือถ้าจะแตะก็ต้องดูอายุครรภ์ด้วยใช่ไหมครับคุณหมอว่าว่า
ใช่ค่ะใช่
ว่าจะสามารถรับประทานตัวไหนได้นะครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือครีมท้องลายนี่ได้มีโอกาสใช้แน่นอน
อย่างแน่นอนค่ะ
นะครับ
นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่หมอก็มีคำแนะนำเยอะเลยนะคะ ว่าให้ทาตั้งแต่เดือนที่ห้า เดือนที่หก เช้าเย็น เช้ากลางวันเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่คุณคันน่ะ แสดงว่าคุณทาไม่พอค่ะ
ครับ
และการคันก็จะเก่าแล้วก็จะทำให้ท้องละลายเร็วมากเลยนะคะ
อืม
ทาจนเหนียวเลยนะคะ บางคนบอกโอ้เหนียวติดกางเกงใน เหนียวเป็นเหนียวเลยนะคะ ห้ามลืมแม้แต่วันเดียว จนกระทั่งวันสุดท้ายที่คลอด แล้วมันก็จะไม่มีอันตรายอะไรกับทารกในครรภ์ว่าเป็นการทาอย่างเดียว
ครับ ครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมและคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ